ดอกเฟื่องฟ้าดอกจานแย้มสีสะอาดอยู่กลางทุ่ง เติมสีสันบ้านทุ่งงามเลิศดังสวรรค์ แต่พืชพันธุ์ที่ปลูกไว้เขียวขจีบ่มีปง ห้วยคลองน้ำอยู่เลาะทุ่งเหลียวลงไปบ่เห็นซ้ำ เขียวขจีใสเหลี่ยมแนวสดใสบ่เห็นหุ่ง หนุ่มสาวเพิ่นลงทุ่งคอนเสือสีต่างคืน ถิ่มตอฟางกลางทุ่งให้เดียวดายอยู่กลางทุ่ง ปลูกผักไว้ก็บ่โป่งผักแห้งเหี่ยวแล้วตายซ้ำ แนวหวังไว้ก็บ่เหลือหวังเพียงเพื่อพอมื้อหน้า อันเงินตราก็หายากเศรษฐกิจแฮ่งซ้ำ หน้ากำดำหมอง บัดนี้หันมาเบิ่งสองเฒ่าเว้า ต่างเพิ่นสิว่าต่อ
เฒ่า เจ้าว่าบ่ ปีนี้บ้านเฮาซะมาแล้งคักแท้ ขี้ดินก็แตก น้ำก็แล้ง
แม่นอยู่เฒ่าเอ้ย ฝนก็บ่ตก เฮ็ดนาก็บ่ได้ผล ขายข้าวก็บ่ได้
โอ้ย บักตาบก็หัวกะจบม.3อีแว่ก็หัวกะจบป.6 สูสิเรียนจบสิหาเงินแต่ไสมาส่งมัน
โอ้ยแม่เอ้ย เงินก็บ่มี บ่มีส่งตัวมาเฮ็ดจั่งใดดีล่ะแม่
พ่อลูกมา
พ่อครับแม่ครับ ที่พ่อกับแม่เว้าทั้งหมดน่ะ แม่ได้ยินหมดแล้วล่ะ แต่คือผมคิดว่าสิลองไปหาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพลองเบิ่ง เพิ่นว่าคันไปแล้วเพิ่นได้เงินกลับมาหลายหลายเด้อพ่อกับแม่ พ่อกับแม่สิให้ผมไปบ่
สิไปอีหลีติล่ะ สิไปอยู่ผู้เดียว พ่อกับแม่เป็นห่วง ตัวสิไปอยู่จั่งใด พ่อแม่ทางบ้านพ่อแม่ก็จน พ่อแม่สิหาเงินได้ไสส่งโต ล่ะเอ้ย
เอาพ่อ สิไปผู้เดียวจั่งใดเดี๋ยวนี้ นางนี่เด้สิไปเป็นหมู่อ้ายแหม เด้อพ่อเด้อ สิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานซอยอ้ายเดช ปิดเทอมก็ต้องว่าโดนซั่วสิเปิดเทอม เด้อพ่อเด้อ ให้นางไปเป็นหมู่อ้ายเนาะ
เอาว่าจั่งซั้นไป ไปซอยอ้าย ไปซอยอ้ายเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้อ อย่าไปแอ่วเอาอันนั้นอันนี้ล่ะ ใจบ่
บักหลาก็คือกันเด้อ สูก็มีกันอยู่สองคน มีหยังก็เบิ่งแยงกันแหน่เด้อ ค่อยเว้าค่อยจา อย่าไปหัวซามันหลายน้องนั่นน่ะ มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เข้าใจบ่
ครับแม่
เอาไป ฟ้าวไปกินข้าวกินน้ำเก็บของเก็บของมื้ออื่นพ่อกับแม่จะไปส่งขึ้นรถตั้งแต่เช้าเด้อ
ณ กรุงเทพมหานคร เมืองแห่งความเจริญรุ่งเรืองในด้าน แต่ในทางกลับกัน กรุงเทพก็กลายเป็นมหานครแห่งความวุ่นวาย ที่เต็มไปด้วยพิษภัยในรูปแบบต่างๆ ตูมและแว่เดินทางมุ่งสู่เมืองหลวง หวังจะหางานทำเพื่อส่งเงินกลับบ้าน แต่เพราะด้วยความไม่รู้ จึงทำให้ทั้งสอง ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นหาที่นอนกันที่ไหนดี หันไปทางไหนก็เจอแต่ผู้คนที่ต่างเร่งรีบ และรถราที่เต็มท้องถนน
ป๊าดไอเนตนี่บอกกรุงเทพคนมาหลายแท้ บ่เคยเห็นจักเทียได้นี่อุ๊ยเบิ่งแนวคนหลายหลายผู้ล่ะอุ๊ยแสงสีแม่ไอเนตอยากได้เสื้อผ้าสวยๆจังซั่นไปซื้อให้แน่
เดี๋ยวอ้ายเฮ็ดงานมีเงินก่อนแล้วอ้ายสิซื้อให้ดอก
โอ้ยย่างมาก็ไกลเดี๋ยวได้พานางแน่สิไปหม้องใดนี่บ่ทันเดี๋ยวหูหมองอยู่
จงพากลับบ้านซะดอก
เอาเหยียบอีหยังนี่เอาตีนขึ้นดู อุ๊ยเบิ่งดูนี่ใบอีหยังนี่ไอ้ตูม
อ่านให้ฟังมันมีปัญหางาน
รับสมัครเดอะดาวเจ็ดพะนะ
เป็นรายการหยังล่ะเดี๋ยวนี้อ่านให้ฟังเขารับสมัครอยู่ไส
อยู่หม่องเดบูแต่ว่าเขามีหม่องอันนี้นะแหม่ที่ไม่เคยเบิ่งอยู่ในรายการนี่แหม่ที่ว่าไอ้ตูมตามไอ้โตโน่นั่นแหม่ไอ้ตูม
ปาจั่งซั้นติ กะซั้นก็ลองไปเบิ่งป้าพาอ้ายไปเด้อ
เฮาสิไปสมัครเบิ่งเนาะ หาเที่ยเฮาได้ส่งเงินไปทางบ้านให้อีพ่ออีแม่เฮาอ้ายก็ร้องเพลงได้อยู่ป่ะนางสิพาไปสมัคร
สวัสดีครับ ผมเฟลลี่ครับ ผมทอมมี่ครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเดอะดาวปี 55 นะครับ คุณทอมมี่ครับ คุณทำผมร้านไหนครับ มันเป็นบทครับมันเป็นบทครับ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรหรอกครับ มัน ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา ติดตามการรับสมัครของเดอะดาวปี 55 นะครับ เรามาชมบรรยากาศการรับสมัครกันเลยครับผม
แม่นสมัครเดอะดาว55บ่จ้า
ใช่แล้วค่ะ จะมาสมัครเหรอคะ
ค่ะ พาอ้ายมาสมัครไอ้เนตแม่นแล้ว
ฝากไว้ก่อน ถือให้ก่อน ต้องกรอกตรงไหนบ้างครับ
นี่เป็นแบบฟอร์มนะคะ ต้องกรอกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะกรอกให้ครบนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ทีมงานจะมาเรียกเข้าไปออดิชั่นนะคะ
ครับผม กรอกตรงนี้ให้ครบเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวติด
มันปิดแล้ว
ป้าย เดี๋ยวไปนั่งรออยู่กับข้างๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเรียกเข้าไป ขอให้โชคดีค่ะ
ขอเชิญหมายเลข 0555 เข้ารอบออดิชั่นณบัดนาวครับ
ชื่ออะไรมาจากที่ไหน การแต่งตัวของเธอนี่นะ ฉันมองแล้ว ทำอะไรอยู่บ้าน อยู่บ้านทำอะไร ฉันคิดว่าเธอกลับไปทำไร่ทำนาดีกว่านะ เสียงเธอมันจะมีแค่ไหนกัน
ผมชอบคนที่ความสามารถครับ อยากให้น้อง แสดงความสามารถให้พวกพี่ดูครับ เชิญเลยครับผม
ครับผมเน็ตถนัดเพลงลูกทุ่งนะครับ ลองฟังดู เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ ไปทำใจกันได้ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ เข้าเมืองเสี่ยงดวงเดียวได้ งานแร กรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียกมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโทรมซุกนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน ขอบคุณครับ
เธอจะมาร้องเพลงแต่ลูกทุ่งไม่ได้นะตูมตาม เธอร้องเพลงสตริงไม่เป็นหรอ เธอคิดว่าคนที่มาประกวดเขาไม่พยายามหรอ เธอทำนี้มันไม่ถูกนะ
ผมว่าน้องเขาขายได้นะ
จะขายไปแค่ไหนกัน
จะยังไง พี่ได้ปรึกษากันแล้วนะครับว่า จะให้โอกาสน้องลองดู ให้พรุ่งนี้น้องทำให้เต็มที่ ยินดีด้วยนะครับ
ฮัลโหลอีแม่
ฮัลโหลอีหลาว่าจังไดลูก
ตอนนี้แว่กับไอเน่เนี่ยมาหอดกรุงเทพเดี๋ยวนี้
อุ้ยดีบ่ลูกเป็นจังไดกรุงเทพแม่บ่เคยไป
งามจังว่าอีหยังเป็นอีหยังจังว่าไฟแสงสีหลายหลายแม่บ่เคยเห็นจักเทีย
อู้แม่ฉันไม่อยากไปให้ เฒ่าสิตายแล้วก็ไม่ได้เห็นอยู่กรุงเทพ
แม่มีหยังสิบอก ไอเนตไปสมัครร้องเพลงเลยเด้ติด8คนสุดท้ายพร้อมเด้แม่
เมื่ออีหลีติลูกอีหลีติ
แม่แม่แม่
แม่ก็พอสิเป็นกำลังใจให้เด้อ
จ้าแม่เดี๋ยวแค่นี้ก็เริ่มไปนั่งหาอายก่อนเดี๋ยวโทรหาใหม่นะแม่
จ้า จ้าอย่าลืมโทรมาหาแม่เด้อลูกเด้อ
จ้า
นะครับตอนนี้คือเสียงจากพ่อผู้ใหญ่เด้อพ่อพี่น้องบ้านเฮา ได้ข่าวว่าทางกรุงเทพนะครับเนาะบักตูมตามลูกพญาข้ามเกียรติกับ ลูกพญลูกพี่สีมานะเพิ่นได้ไปประกวดอันเดอะดาวนะแม่ อยู่ซ่องไหนก่อนจากแค่ผมมันได้มีโทรทัศน์ อันก็ไปซอยโบสถ์ซอยเสียงเด้อลูกหลานบ้านเฮาพ่อให้มันได้เบิ่งได้แย่งเป็นหน้าเป็นตาแก้วบ้านเฮาแน่ครับมื้อนี้ก็ มีซ้ำนี้มื้อหน้ามีซ้ำใดจะว่ากันนะครับ ขอบคุณครับ
การประกวดเดอะสตาร์รอบสุดท้าย โค้งสุดท้ายก่อนจะถึงชัยชนะบนเวทีเดอะสตาร์ ความกดดันความตื่นเต้นมีอยู่กับผู้เข้าประกวดทุกๆคน
จากการรับสมัครมาอย่างยาวนานนะครับ จากผู้สมัครทั้งหมดทุกคนนะครับ 555 คนนะครับ ตอนนี้เราได้คัดเหลือ 8 คนแล้วนะครับ และต่อไปขอเชิญทุกคนพ พบกับ8คนสุดท้ายจากดาวปี 55 ครับผม เย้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  ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ และต่อไปนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ8คนสุดท้ายของเรานะครับเริ่มจากทีหนึ่งนะครับกวางกนกกรสโลครับ ทีสองนะครับแอมทัพพงศ์พุกศรีรัตน์ครับผม ทีสามนะครับ นทนะครับ ทีสี่นะครับ จูเนียร์ครับผม ทีห้านะครับแอปเปิลครับผม ทีหกนะครับ เนสครับผม ทีเจ็ดนะครับซิวี่ครับผมสาวรักของเรานะครับ และหมายเลขสุดท้ายนะครับทีแปดตูมตามครับผม
บนเวทีแห่งเกียรติยศที่จะนำมาซึ่งชื่อเสียงและความโด่งดัง ที่กำลังจะเปลี่ยนผันชีวิตของใครบางคน คนที่ชนะการประกวด บรรยากาศภายในห้องส่งที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และลุ้นระทึกว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในปีนี้
เอาแล้วนะครับและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใครจะเป็นแชมป์ของรายการของเรานะครับ
เอาเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ขอชี้แจงก่อนว่าคะแนน 80% มาจากคนไทยทั้งประเทศ ส่วนคะแนน 20% มาจาก คณะกรรมการทั้ง3ท่านครับ
และผมขอเชิญพี่ม้านะครับขึ้นมาเป็นประธานช่วยมอบรางวัลให้กับแชมป์ของเราด้วยนะครับ พี่ม้าเชิญฝั่งนู้นเลยครับพี่ม้า พี่ม้าครับมาข้างหน้าเลยครับพี่ม้าครับโชว์หน้าตาหน่อยครับ และรายชื่อที่ผมจะประกาศนะครับคือคนที่เป็นแชมป์รายการเดอะดาวปี 55 นะครับผม หมายเลขนี่ คือใครครับ เอาจริงเอาจริงนะครับ และคนที่เป็นแชมป์รายการเดอะดาวปี 55 ได้แก่ ทีมแบบตุ้มตามครับผม ขอเชิญพี่มามอบรางวัลด้วยนะครับ ขอเชิญแชมป์ของเรายืนข้างหน้าเวทีนะครับ รู้สึกไงบ้างครับกับการได้รางวัลเดอะดาวของเราปีนี้ครับผม
ครับผมก็ดีใจมากนะครับไม่คิดว่าจะได้ รางวัลนี้มาเป็นของตัวเอง ซึ่งตอนแรกแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่า จะมาประกวดร้องเพลงเนี่ยสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ว่าเนี่ยจะมาทำงาน แล้วก็ส่งเงินกลับไปให้พ่อกับแม่ แต่ว่าถึงจุดนี้เนี่ยก็ ต้องขอขอบคุณแรงโหวตจากคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ทำให้เนมีวันนี้ ขอฝากบทเพลงหนึ่งเพลงเป็นเพลงสุดท้ายบนเวทีแห่งนี้ นักร้องบ้านนอกครับ เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็อดจะทนก้มหน้า ขอบคุณทุกคนมากมากครับ ขอบคุณจริงๆไม่ร้องตอบไม่ได้เลยว่าขอบคุณครับ
และเราก็ได้ฟังเสียงของแชมป์รายการแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาฟังคำอวยพรจากพี่ๆทั้ง3ท่านเลยนะครับ
เห็นไหมล่ะ พี่บอกแล้วว่า น้องมีความสามารถ ที่พี่เคยบอกกับคุณม้าไว้จำได้ไหมครับ ว่าผมชอบคนที่ความสามารถไม่ได้ชอบที่หน้าตาหรือฐานะ วันนี้คุณทำสำเร็จแล้ว ขอให้คุณตั้งใจ ไปสู่อนาคตที่ดีงามนะครับดีใจด้วยครับ น้องตูมตามครับ
ตูมตาม พี่เห็นแววตูมตามตั้งแต่ตูมตามเดินเข้ามาแล้วนะ จริงๆตูมตามเสียงตูมตามแบบร้องได้แต่เพลงลูกทุ่งมันมีความรู้สึกแบบประทับใจอ่ะ จริงๆแบบ ขอขีดเส้นใต้คำว่าประทับใจโอเคมากแบบพี่ดีใจมากที่ตูมตามได้แต่ไปทำศัลยกรรมเลยนะ
ดีใจด้วยนะครับ น้องตูมตามครับน้องไปอยู่ไหนมาครับเนี่ย ถ้าน้องมาเร็วกว่านี้ไหมไทยไม่เกิดครับ น้องครับ น้องตูมตามเนี่ยเปรียบเสมือนกับ เพชรครับ เพชรที่เปล่งประกาย พยายามทำอย่างนี้ต่อไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
และผมคิดว่าน้องเนทคงได้รับคำแนะนำที่ดีๆแล้วนะครับ และต่อไปผมคิดว่าตอนนี้น้องเนทคงอยากเจอบุคคลสำคัญของเขานะครับ ที่ห่างกันมาหลายเดือนนะครับ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนทและน้องสาวด้วยนะครับ คุณแม่ครับขอฟังเสียงคุณแม่หน่อยครับว่ารู้สึกไงกับลูกชายที่ทำ สำเร็จแล้วครับ
รู้สึกดีใจจ้า สิบอกว่าไทบ้านน้องนี่อู้เชื่อลูกสิว่าเป็นจังซี่นี่ดีใจคักอีหลีเด้
ดีใจนำลูกเด้อ
แล้วก็สำหรับสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ขอ จบรายการการแสดงของเดอะดาวปี 55 ของเรานะครับ ขอเชิญสตาฟทุกคนและนักแสดงทุกคนขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ ลงมาให้หมดเลยครับ